สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับวันนี้พากินข้าวเย็นด้วยเนื้อย่างเกาหลีนะครับที่อุดรจะเรียกว่าเนื้อย่างเกาหลีบางจังหวัดอาจจะเรียกว่าหมูกระทะเกาหลีบางที่อาจจะเรียกว่าเจงกิสข่านนะครับเมื่อตอนโอป้าเด็กๆที่นี่เรียกว่าเจงกิสข่านตอนนี้เรียกว่าเนื้อย่างเกาหลีแต่ไม่ได้หมายความว่านี่เป็นเนื้อวัวนะครับนี่เป็นเนื้อหมูครับนี่เป็นเนื้อหมูเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับอันนี้คือเรานี่ผักปลูกเองก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับผักปลูกเองก็จะเป็นแบบเขียวชอุ่มนะครับแล้วเวลาเราเตรียมผักนะเห็นไหมมีแบบแครอทด้วยนะครับโอ้โหนะครับ บรรยากาศเรียวๆนะครับกลางคืนขนาดนี้เราก็เห็นไหมครับเนี่ยวันนี้แม่กินด้วยนะข้างหลังก็เป็นเนี่ยไอ้ตรงสีน้ำเงินพาดไว้นะครับ <laughs> เป็นกระสอบทรายตั้งแต่ซื้อมาเมษาก่อนนี่ <laughs> ใช้อยู่3 ครั้งเองนะครับ <laughs> อันนี้เราก็แบบบรรยากาศแบบชิลๆมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรง เราก็ดู นี่นะครับก็ จะพาดู จริงๆอยากพาดูผักมากเลยแต่ว่ามันก็มืดเนาะนะอยู่บ้านเราก็ปลูกผักด้วยนะครับเนี่ย มีมะนาวด้วยแต่ว่ามันอาจจะมองไม่เห็น นี่เลยคนอะไรเดินถอยหลังได้นะครับนะครับมันมืดไปหน่อยนะครับแต่ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่บ้านนะครับ บางคนบอกเกี่ยวอะไรกับเนื้อย่างไม่รู้นะครับ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อย่างนะครับแต่บอกไว้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเนื้อย่างกันดีกว่าครับโอ้โห นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเนื้อย่างนะฮะ น่ากินมากๆเดี๋ยวเราสลับกล้องนะครับ
ให้น้ำมันมันร่วงลงไม่ใช่บอก ดูนี่ ให้สู้น้ำไกลไป
ใส่รส
วิ่งเข้าน้ำ
ทุกคนมากินด้วยกันครับ โอ้วันนี้เรามี เนื้อย่าง
เรามีสองคน
เราไม่ได้ชุมนุมหลายคนนะครับเรามี2 คน มีอยู่2 คนเท่านั้นนะครับ โอ้โหนี่ก็เป็น vlog การกินใส่น้ำซุปหน่อย
ต้มเอง
อันนี้น้ำซุปเราก็ต้มเองนะครับ น้ำซุปนี่เราต้มเอง นะใส่ไปน่ากินเปล่า น้ำจิ้มก็ ซื้ออยู่ที่ร้านหมูพอดีนะครับครัวนภัสนะครับก็เอามาเทสดูว่าอร่อยไหมอันนี้ผักเราก็เตรียมเองเห็นไหม ผักนะครับเราเตรียมเองอันนี้เป็นผักที่แบบปลูกเองนะครับมันก็จะแบบกรอบๆแบบนี้นะครับผักเนี่ย คือข้อดีถ้าเกิดว่าเรากินผักที่เราปลูกเองข้อหนึ่งมันสะอาดนะ อันนี้ก็เป็นผักกาดนะครับเขียวดีเขียวชอุ่มมากเลย นะครับก็เราก็โรยหน้าโอ้โหสวยงามนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่า ร้านเนื้อย่างเกาหลีทำงี้จะดูน่ากินมากเลยสะอาดนะเราล้างหลายน้ำมากเลยนะครับ นี่โอ้โห ใครดูก็คงหิวอ่ะ <laughs> คืออยากกินเนื้อย่างมาหลายวันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเตาไฟฟ้านะ ของออโต้นะ นี่ อันนี้ก็เป็นเตาไฟฟ้า ของออโต้นะครับ หมูเนี่ยก็จริงๆไม่ยากครับ เราก็ซื้อตามร้านหมูที่มันเป็นแบบ อยู่อุดรมันจะมีเป็นร้านหมูโดยเฉพาะ แล้วก็แบบเป็นหมูหมักไวน์ต่างๆนานานะครับ ยังไม่สุก ยังไม่สุก <laughs> บ้านนี้ชอบกินเส้นนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราก็ไปซื้อหมูหมักที่ตามร้านหมูนะครับ ซึ่งมันหมักไว้แล้ว ล้างแล้วก็หมักแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหม้อของออโต้นะ ได้รับการสนับสนุนจากออโต้นะครับ เราก็โรยไข่ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะนะครับ เราโรยไข่ แล้วก็เราชอบกินวุ้นเส้นนะครับ โอ้โห ผักสดมาก ท่านผู้ชม ผักสดมากจริงๆนะครับ โอ้ my god นะครับ เดี๋ยวเราต้องลอง test ดูว่าชิ้นไหนสุกนะครับ อันไหนสุก ยังไม่สุกเลย เราก็ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้บางคนถ้าอาจเห็นตอน 4-5 ทุ่มอาจจะสะเทือนใจนะครับ หิวใช่ไหมครับ โอป้าก็เป็นเหมือนพี่แหละครับ ใครกินล่อหน้าตอน 4-5 ทุ่มนะครับ ทำให้โอป้าต้องไปซื้อมากินนะครับ ยังไม่สุก ตอนนี้เราก็กินไข่ไปก่อน นี่ไข่นะครับ อันนี้เราก็กินได้ละไข่นะครับ ตักไข่มาไว้เลยนะครับ นี่ นี่ไข่จะได้เป็น คือถ้ากินที่บ้านก็มันก็จะสะอาดกว่านิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็เรา work from home ใช่ไหมทุกๆท่านนะครับ ก็กินที่บ้านดีที่สุดนะครับ ปลอดภัยสุด นะครับ เพราะจริงๆเราไปนั่งเก้าอี้ต่อใครไม่รู้นะ วันนี้โอป้าไปธนาคารโอป้าก็ไม่นั่งเก้าอี้ ยืนค่ะ ยืนรอ เริ่มต้นด้วยการเอาผักมา รองท้องก่อน เสียดายไม่มีปูอัดนะครับ ปูอัดไปซื้อที่ท็อปมันไม่มี หมูเนี่ยก็แพ็คละประมาณ 90-100 บาท อันนี้ก็จะเป็นหมู3ชั้นที่เราเลือกมา กินแค่1โลพอนะครับ 2คน1โลนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่ผักจะสดมากเลย นี่ เนื้อก็ยังไม่สุกเลยนะครับ เดี๋ยวรอเนื้อสุกเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับ ก็ใกล้จะสุกแล้วแม่กินแค่ถ้วยเดียวนะครับ นอกนั้นโอป้าหมดนะครับ นี่เลยของเราหมดนี่เลยนะครับ นี่เลยก็ได้ที่ละ 3ชั้นล้วนๆแต่เวลาโอป้ากินเนื้อย่างนะจะกินแปลกๆนะจะแบบ เอาไปล้างมันก่อนนะครับ ก่อนกินนะ เอาวับวับ อ่ะ ลองดูครับท่านผู้ชม ลองดู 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 อร่อย ดูดิ อันนี้พอสอนเสร็จแล้วได้กินของอร่อย สดชื่นแถวบ้านก็มีเสียง music airplane <laughs> คือบ้านอยู่ใกล้สนามบินนะครับ นี่เลยโอ้โหอร่อย มันเพิ่งสุกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปนะกำลังเดือดปุดๆเลยนะครับ อร่อยมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้โอป้าก็จะกินเผื่อพี่ๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ โอป้าสอนเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลากินได้นะครับ อร่อยมากนะครับ ถือว่าน้ำจิ้มครัวนภัสนะ ผ่านนะครับ ให้ผ่านนะครับ <laughs> ถือว่าผ่านนะครับ ก็ <laughs> อ่ะ ขอกินก่อนนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ